นี่คือบ้านพักติดทะเลนะคะ อยู่จังหวัดระยองค่ะ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า East Blue House นะคะ เป็นบ้านติดทะเล ติดแบบสุดๆเลยค่ะ ก้าวออกจากบ้านก็ถึงทะเลเลย วันนี้น้ำใสนะคะ คลื่นลมแดดดีมากค่ะ และหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถทำกิจกรรมตกปลาได้ค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ เป็นแบบวิวทะเลเลย มีหัวสปา 4 หัวเลยนะคะ ที่บ้านก็จะมีเก้าอี้ชายหาดนะคะ ลูกค้าสามารถเอามานั่งชมหาดได้นะคะ แล้วก็จะมีโมบายหอยกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะคะ เวลามีลมพัดมาเนี่ย ฟินสุดๆเลยค่ะ ห้องโถงของบ้านก็จะมีโต๊ะพูลค่ะ แล้วก็มีคาราโอเกะนะคะ โซฟาสีแดง ถ้าไม่แดงไม่มีแรงเต้นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับทานอาหารนะคะ ตรงนี้มาดูชุดคาราโอเกะค่ะ จอใหญ่ลำโพงใหญ่แบบบึ้มๆเลยนะคะ บ้านอีทบลูมี 2 ประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านที่ติดถนนนะคะ ต่อไปเราไปดูห้องนอนกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ จะมีเตียง 6 ฟุต 1 เตียง 5 ฟุตอีก 1 เตียงนะคะ นอนได้ทั้งหมด 4 ท่านค่ะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สบู่ยาสระผมผ้าเช็ดตัวมีให้ค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 เตียงนะคะ เป็นเตียง 5 ฟุตนอนได้ทั้งหมด 6 ท่านนะคะ ก็จะมีราวตากผ้าให้นะคะ มีแอร์ มีทีวีนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ จุดนี้เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ เวลาลูกค้ามาปาร์ตี้ เอาอาหารเครื่องดื่มก็สามารถมาทานตรงนี้ได้เลยค่ะ อยู่ในห้องแอร์นะคะ จะเย็นกว่าข้างนอกค่ะ ในครัวของบ้านนะคะ ก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ มีหม้อหุงข้าว กาน้ำ ไมโครเวฟ ช้อนส้อม แก้ว จานชามนะคะ กะละมัง หม้อนึ่ง หม้อไฟ ครก เรามีครบเลยนะคะ แล้วก็เตานะคะ จะเป็นเตาแก๊ส 2 หัวคู่นะคะ มีกระทะ มีตะหลิว มีมีด มีเขียง ซิงค์ล้างจานให้ครบเลยค่ะ ติดกับครัวก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ห้องน้ำที่2นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นสบู่ยาสระผมให้ค่ะ ออกจากประตูครัวมาก็จะเป็นโถงติดทะเลแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งมีโต๊ะให้สำหรับลูกค้านะคะ ได้นั่งปาร์ตี้กัน รับลมทะเลชิลๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าที่มาพักสามารถจอดรถในบ้านได้ 4 คันนะคะ แล้วก็นอกรั้วบ้านได้อีก 3 คันค่ะ จุดนี้เป็นโถงใหญ่ที่อยู่หน้าทะเลนะคะ มีพื้นที่ให้ลูกค้าทำกิจกรรมเยอะเลยค่ะสระว่ายน้ำเล่นไปมองวิวทะเลไปได้เลยนะคะ กว้าง 2.7 ยาว 6 ลึก 1.2 เมตรค่ะ ที่โถงก็มีโต๊ะทานอาหารริมทะเลนะคะ ปิ้งย่างตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ และห้องน้ำห้องที่ 3 ก็อยู่ตรงโถงริมทะเลเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องนี้จะมีเตียง 6 ฟุต 1 เตียง แล้วก็เตียง 5 ฟุตอีก 1 เตียง นอนได้ 4 ท่านค่ะ มีแอร์ มีทีวีนะคะ มีโซฟา แล้วก็พิเศษนะคะ ห้องนี้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากที่นอนเลยค่ะ
ว้าว ได้
เอาไป
ได้เอออ่ะ ยังโอ้ย intro อยู่เลย
นั่นแหละเริ่มจะหิวกันจริงจังแล้วเนี่ย
แกะให้พ่อกินเหรอ ตอนพ่อเป็นเด็กพ่อยังแกะให้หนูกินเลย
ไก่อะ
เอาไปเอาไปเอาไป
เออ เฮ้ย สุดยอด ฮะ ยายจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย
ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ
ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
พบกับบรรยากาศชิลๆนะครับวันนี้ที่บ้าน East Blue
Yeah.